กุนซือทีมชาติแซมเบียยืนยันแพทสันดาก้ากำลังจะกลายเป็นนักเตะ Liverpool ในอีกไม่กี่วันต่อจากนี้ หงสนดึงแนวรุกพรีเมียร์ฟอร์มเฉียบร่วมทัพหลังมาเน่ฟอร์มดิ่ง ไม่ปลื้มฟอร์มเลยนะวินเชอร์เบิร์นชี้อาร์เซนอลควรจะเมินคูตินโญ่ด้วยเช่นกัน ปารีสหวังฉกฟ้าผ่าแย่งตัวจินนี่ไวดุมจากจมูกบาร์เซโลนา นาโปลีเข้าเกียร์ห้าปาดหงลาดชูหลังอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมสนใจ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยข่าวการย้ายทีมของทางแพทสันดาก้านั้นกำลังมีความคืบหน้าและก็เป็นไปได้มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆบอกว่ากำลังจะเกิดขึ้นจริงหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีรายงานจากสื่อในสเปนและบอกมาว่า Liverpool นั้นกำลังเตรียมที่จะเปิดตัวแพทสันดาก้าในช่วงอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ซึ่งทางแฟนบอล Liverpool และบรรดานักข่าวทั่วทั้งโลกนั้นต่างกำลังเฝ้ามองว่าจะเกิดขึ้นจริงตามที่สื่อจากสเปนกล่าวอ้างหรือไม่ โดยล่าสุดทาง Liverpool เอ็กโคก็มีข่าวการยืนยันข่าวการย้ายทีมออกมาอีกครั้งแล้วว่าแพทสันดาก้าสตาร์จากสโมสรเรดบูลซัลซ์บวร์กกำลังจะย้ายเป็นกองหน้าคนใหม่ของทาง Liverpool ในฤดูกาลหน้าโดยผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ก็คือมูตินโญ่เซเลโดวิชกุนซือทีมชาติแซมเบียที่ได้ออกมายืนยันด้วยตนเองแล้วว่ากองหน้าเรดบูลซัลซ์บวร์กนั้นได้แจ้งมายังเขาด้วยตัวเขาเองมาว่าเขาจะขอถอนตัวจากเกมอุ่นเครื่องของทีมชาติแซมเบียที่จะพบกับทางทีมชาติเซเนกัลในวันที่ หก มิถุนายนนี้และอาจจะยาวไปถึงเกมพบกับทางทีมชาติเบติสในวันที่ แปด มิถุนายนกันอีกด้วยโดยทางแพทสันดาก้าได้ให้เหตุผลว่าตัวของเขานั้นกำลังอยู่ในช่วงการย้ายทีม โดยท่ามกลางข่าวลือการเชื่อมโยงกับสโมสร Liverpool และก็เวสต์แฮมผมเป็นคนตัดสินใจและก็อนุญาตให้เขาเนี่ยไม่ต้องกลับมารับใช้ทีมชาติแซมเบียในเกมอุ่นเครื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นกันอีกครั้งก่อนหน้านี้โดยเหตุผลก็คือต้องการให้เขาไปเคลียร์อนาคตของตนเองให้เสร็จสิ้นตอนนี้ตัวเขาของดาก้านั้นกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของอาชีพการค้าแข้งของเขาและผมก็เต็มใจที่จะยืนดีนะฮะจะได้เห็นความก้าวหน้าของตัวเขาเองไม่ว่าจะเป็นกับทาง Liverpool หรือทางเวสต์แฮมก็ตามทีทางด้านดาก้าอามาเบปูพี่ชายของแพทสันดาก้าเนี่ยก็ได้ออกมาระบุในทำนองเดียวกันกับกุนซือทีมชาติแซมเบียมาว่าในตอนนี้น้องชายของเขากำลังตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเขาและการย้ายทีมในครั้งต่อไปของดาก้านั้นจะเป็นการย้ายทีมที่ทำให้ประเทศแซมเบียของเขาได้รับประโยชน์และก็ชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นเพราะนี่จะเป็นการย้ายทีมระดับโลกเลยนะที่ชาวแซมเบียจะต้องจดจำไปอีกนานแสนนานโดยจากข่าวที่ออกมานั้นหลายฝ่ายเชื่อมาว่าแพทสันดาก้ากำลังเตรียมที่จะเซ็นสัญญากับทาง Liverpool ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้อย่างแน่นอนและเชื่อว่าทีมจะคว้าตัวกองหน้ารายนี้ไปร่วมทีมได้นั้นก็คือ Liverpool นั่นเองเพราะมองว่า Liverpool นั้นเป็นพันธมิตรที่ดีกับทางเรดบูลซัลซ์บวร์กมาโดยตลอดซึ่งนั่นทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่ทั้งสองคนนี้จะซื้อขายนักเตะร่วมกันกันอีกครั้ง มีรายงานจากอังกฤษมาว่า Liverpool ยักษ์ใหญ่จากศึกเวทีฟุตบอลอังกฤษสนใจจะดึงดาวเตะฟอร์มเยี่ยมรายหนึ่งในลีกสูงสุดของอังกฤษไปร่วมทัพหลังซาดิโอมาเน่ฟอร์มตกลงอย่างมากเลยนะ โดย Liverpool มีความสนใจในตัวราฟินญาไปของสโมสรทางลีดยูไนเต็ดอย่างแน่นอนแต่ยังไม่มีการติดต่อใดๆจนถึงปัจจุบันนี้นั่นคือคำกล่าวของเกรแฮมสมิธนักเขียนจากทางโยชิลเอฟนิ่งโพสสื่อแท็บลอยด์ท้องถิ่นในเมืองลีดนั่นเอง โดยมีการพูดถึงตลอดฤดูกาลมาว่า Liverpool นั้นอาจจะเสริมแนวรุกของพวกเขาในฤดูกาลนี้ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผลมาจากฟอร์มที่ตกลงอย่างน่าใจหายของทางซาดิโอมาเน่ในขณะที่ทาง Mohamed Salah นั้นรักษามาตรฐานที่สูงของเขาเอาไว้ได้แต่แนวรุกที่เหลือของทาง Liverpool มีฟอร์มที่ตกลงดังนั้นจึงไม่แปลกใจเลยหากทางเจอร์เก้นคล็อปจะมองหาตัวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้ และผู้เล่นคนหนึ่งที่คุณสมบัติตรงกับทุกสิ่งที่พวกเขาต้องการก็คือราฟินญาวัยสี่ปีที่มีฤดูกาลแรกที่ยอดเยี่ยมในศึกฟุตบอลอังกฤษกับทางลีดยูไนเต็ดโดยหัวหน้านักเขียนแห่งโยชัยเอฟนิ่งโพสต์อย่างทางเกรแฮมสมิธได้ทวิตในทำนองมาว่าราฟินญานั้นเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมแห่งแอนฟิลด์ต้องการตัวอย่างอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามตามการรายงานของเกรแฮมสมิธนั้นอ้างมาว่ายังไม่ได้มีการติดต่อกับทางลีดจากทาง Liverpool แต่อย่างใดเลยนะ โดยแอดเกรแฮมสมิธ Liverpool ให้ความสนใจลาฟินญาอย่างแน่นอนสโมสรใหญ่ส่วนใหญ่ก็ด้วยนะเขาเป็นปีกอายุน้อยที่สร้างปัญหาร้ายแรงให้กับทางเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแต่ Liverpool ไม่เคยติดต่อกับทางลีดยูไนเต็ดเรื่องเขาเลยและคุณต้องจินตนาการมาว่ามันต้องใช้เงินมหาศาลในการได้เขาเข้ามาในยัง ยู เอฟ ซี โดยตอนนี้ตลาดซื้อขายยังไม่เปิดดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยทีเดียวว่าที่ยินมาว่า Liverpool นั้นยังไม่มีการเคลื่อนไหวอย่างไรก็ตามก็อย่างที่สมิธกล่าวอ้างค่าตัวของราฟินญาคงจะไม่ใช่ถูกๆแล้วยังต้องรอดูกันต่อไปว่าลีดนั้นจะเรียกร้องเท่าไหร่เพื่อแลกกับทางราฟินญาและในที่สุดนะฮะ Liverpool จะจ่ายให้หรือไม่และสิ่งนั้นจะเป็นตัวกำหนดมาว่าข้อตกลงนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ที่จริงไอ้ปืนใหญ่ควรจะมองข้ามฟิลิเป้คุนโยไปซะโดยบอกว่าตนนั้นไม่เคยประทับใจฟอร์มของคุนโยอีกเลยหลังจากที่อีกฝ่ายย้ายออกจากทาง Liverpool ไปแล้ว โดยทางไนเจล เวชเชนเบิร์นตำนานแบ็กซ้ายของทางอาร์เซนอลยอดสโมสรแห่งเวทีฟุตบอลอังกฤษแนะนำอดีตต้นสังกัดของตนเองว่าไม่ควรจะเอาฟิลิเป้คูตินโยมิดฟิลด์บาร์เซโลนามาร่วมทัพ โดยตลอดช่วงที่ผ่านมามีกระแสข่าวลือมาว่าคูตินโยจะโดนบาร์เซโลนาโละออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่เขานั้นยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มอันสุดยอดเหมือนอยู่กับทาง Liverpool ได้ซึ่งอาร์เซนอลคือหนึ่งในทีมที่มีข่าวกับดาวเตะชาวบราซิเลียนรายนี้มากที่สุดเลยนะ โดยวิเทนเบิร์นได้เผยมาว่าถ้าเป็นผมแล้วก็ผมคงจะไม่ทำอย่างนั้นหมายถึงไม่เอาคูตินโญ่มาร่วมทัพเดิมทีตอนนี้เราก็มีดาวรุ่งเก่งๆหลายคนที่กำลังก้าวขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่อยู่แล้วยกเว้นว่าเขานั้นจะได้ค่าเหนื่อยระดับที่ไม่แพงจนเกินไปหรือมีทางที่จะทำให้เขาเข้ากับทีมได้อย่างแน่นอน จนถึงตอนนี้มันก็มีแค่การลือกันเท่านั้นดังนั้นผมเลยไม่คิดมาว่ามันจะเกิดขึ้นแน่นอนคูตินโญ่เคยทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะกับทาง Liverpool แต่ผมไม่ประทับใจในฟอร์มของเขาอีกเลยนับตั้งแต่ที่ย้ายออกจากที่นั่นไปแล้วและผมก็ไม่เชื่อมาว่าเขาจะเป็นการเสริมทัพที่ดีหรอกนะ ปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมดังฝรั่งเศสเตรียมปฏิบัติการฉกตัวจินี่ไวดุมกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์ที่กำลังจะย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาแบบไร้ค่าตัว โดยงานที่ทางจินี่ไวดุมอำลา Liverpool หลังจบฤดูกาลล่าสุดนะฮะที่สัญญาสิ้นสุดลงไปทำให้สามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระโดยที่ทางบาร์เซโลนายอดทีมของสเปนเป็นตัวเต็งมาโดยตลอดโดยบาร์เซโลนานั้นสามารถปิดดีลเซ็นสัญญากับทางเซอร์คิโอ อาเกวโรกองหน้าชาวเจนไตและก็เอริกกาเซียเซนเตอร์ดาวรุ่งจากทางแมนซิตี้รวมไปถึงแอเมซอนวิงแบ็กบราซิเลียนจากทางเลอัลเบติสและก็กำลังปิดดีลเจรจาจอร์จินโญ่ไวดุมในเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตาม อี เอส พี เอ็น สื่อดังรายงานมาว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเตรียมโผล่กลางวงแย่งตัวจินี่ไวดุมไปร่วมทีมให้จงได้โดยอาศัยจังหวะที่ทางไวดุมนั้นยังอยู่กับทางแคมป์ทีมชาติฮอลแลนด์ทำให้การปิดดีลนี้ของทางบาร์เซโลนามีอุปสรรคเล็กน้อย โดยสโมสรนาโปลีเฮดโค้ชคนใหม่ของลูเซียโน สเปลติแสดงความจริงจังในการล่าลายเซ็นแพรชูเซนเตอร์แบ็กอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมในตลาดซัมเมอร์นี้หลังประทับใจผลงานทีมชาติฮอลแลนด์ชุดยู ยี่สิบเอ็ด ปี โดยรายงานจากทางฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลว่าแม้ว่าชูเนี่ยไม่สามารถช่วยมาตภูมิผ่านเข้าชิงชนะเลิศชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีสำเร็จเพราะปาชัยต่อเยอรมนียู ยี่สิบเอ็ด ปี รอบรองเมื่อวันนี้ไปหนึ่งต่อสองแต่ทรงของประกันหลังล่างโย่งโดดเด่นที่สุดคนหนึ่งในสนามเลยก็ว่าได้โดยดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ย้ายจากทางฟอร์จูน่าซิททาร์มาเข้าสังกัดอาแจ็คเมื่อ สาม ปีก่อนรับใช้ชุดใหญ่ไปทั้งหมด หกสิบสอง นัดใต้ชายคาโยฮันครัมอารีนาโดยสานัดตัวจริงของชูจากเทรนเนอร์เอริกเทนฮากปักหลักมั่นคงในฤดูกาลก่อนแต่ช่วงหลังต้องถูกยูเรียนทิมเบอร์แย่งตำแหน่งไปจึงต้องมาปล่อยของระดับชาติแทนกระทั่งเข้าตาอันซูรา อย่างไรก็ตามนะผมสัญญาของเขากับทางอาแจ็คที่มีถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้ค่าตัวหรือว่าค่าหัวของเขาเนี่ยไม่ใช่น้อยๆหากนาโปลีไล่ล่าจริงๆอีกทั้งยังมีความสนใจกองหลังรายนี้จากทางเยอรมนีหรืออังกฤษกันอีกด้วย ชูเคยเป็นช็อตลิสต์ที่ทาง Liverpool อยากได้ตัวไปเพราะว่าประทับใจผลงานต้องต้องเผชิญหน้ากับรายการแชมเปี้ยนลีกแต่สุดท้ายทีมเลือกจะเซ็นอิบราฮิมาโกนาเต้จากทางไลซิกเพราะพร้อมใช้งานมากกว่า และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ